Their pressure, wondering to get love that is so pure. Gotta have to always make, I always pretending and lying.
คุณกำลังประสบปัญหาอัดหน้าจอแล้วไม่ติด frame gen ของ Lossless Scaling ใช่ไหม แล้วก็คงไม่อยากที่จะเอามือถือมาตั้งถ่ายหน้าจอตัวเองแบบนี้นะ <laughs> วันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ให้ OBS สามารถอัดหน้าจอติด frame gen ของ Lossless Scaling ได้นะครับ โดยก่อนอื่นเราต้องทำให้แอปทั้งคู่เนี้ยเป็นโหมดฐานะผู้ดูแลนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ควรทำให้แอปทั้งคู่นั้นอยู่บนหน้าจอเดสก์ท็อปเรา เราจะได้เปิดมันง่ายๆ ซึ่งแอป Lossless Scaling เวลาติดตั้งจากใน Steam เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ มันก็จะอยู่บนหน้าเดสก์ท็อปแบบนี้ แต่ว่าพอเราใช้งานมันจริงๆอ่ะ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับคนมีหลายบัญชี มันจะเปลี่ยนไม่ได้ดังนี้เลย ดังนั้นเราก็ปิดมัน แล้วก็ลบไอคอนนี้ทิ้งได้เลย นี่เราจะมาแก้โดยการกดเข้าไปยังคุณสมบัติ กดไปยังไฟล์ แล้วก็เปิดหาไฟล์นะครับ นี่เราจะเจอไฟล์จริงๆของมันอยู่ตรงนี้ เราก็กดที่คลิกขวาเปิดคุณสมบัติ ความเข้ากันได้ แล้วก็เปิดฐานะผู้ดูแล แล้วก็กดนำไปใช้ตกลง แล้วก็คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาจะเป็นการสร้างทางลัด กดสร้างทางลัดได้เลย แล้วก็ทางลัดมันจะไปอยู่ลึกๆหน่อยนะครับ ประมาณล่างสุด หรือก็ลองเลื่อนหาดูครับ พอเจอแล้ว ก็ลากมามาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปได้เลย แค่นี้แล้วก็ได้แล้วแอปแรกเราเป็นฐานะผู้ดูแล ซึ่งถ้าเราลองกดใช้มัน มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งการเปิดแบบนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับ ส่วนใน Steam ก็จะเห็นว่า Steam ไม่ตรวจจับ Lossless แล้ว ก็สามารถเปลี่ยนบัญชีได้เลย ต่อมาแอปที่สองนะครับ OBS คือถ้าใครโหลดจาก Steam ก็ทำเหมือนที่สอนของแอปนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่า OBS ผมนั้นโหลดจากเว็บไซต์ งั้นผมก็สมมุติว่าผมไม่มีแอปในหน้าเดสก์ท็อปแล้วกัน ผมก็ต้อง search มัน OBS แล้วก็เปิดตำแหน่งไฟล์ นี่เราก็เจอแล้ว แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ คลิกขวา เลือกคุณสมบัติ เพื่อเข้าไปตั้งค่าเปิดฐานะผู้ดูแล แต่ว่าดูเหมือนว่านี้มันจะเปิดอยู่แล้วนะครับ นี่ไง เปิดอยู่แล้ว ก็ไอ้นี่ได้เลย สร้างทางลัด แต่ถ้าใครไม่เจอไฟล์นี้จริงๆ ก็ลองไปหาลึกๆดูนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็สร้างทางลัดเสร็จแล้ว เป็นนั้นว่าแอปทั้งคู่นั้นเป็นโหมดผู้ดูแลเรียบร้อย ต่อมาเตรียมให้พร้อมต่อการใช้งานนะครับ เริ่มแรกเปิด Lossless Scaling ก่อน เปิดมาค้างไว้ก่อนนะครับ ต่อมาก็เปิด OBS ต่อเลยนะครับ ครั้งนี้เราจะมาตั้งค่าใน OBS กันว่าต้องตั้งค่ายังไงให้มันมองเห็น frame gen ของเรา ซึ่งแนะนำว่าให้กดบวกตรงนี้เลยนะครับ หรือว่ากดคลิกขวาแล้วก็ Add ตรงนี้ได้เลย เพื่อเป็นการสร้างเซต ซึ่งเราก็จะตั้งชื่อยังไงก็ได้ขอให้จำได้นะครับ เช่นผมก็ตั้งเป็นเกม Lossless ส่วนตรงช่องนี้แล้วก็บวกแล้วก็ Capture เป็นเกม Capture นะครับ กดโอเคไป ตรงนี้เลือกอันกลางนะครับ ส่วนที่เป็นหัวข้อนี้ แล้วก็ส่วน Windows นี้ให้เลือกไปยังแอป Lossless Scaling เมื่อเสร็จเลื่อนลงมาด้านล่าง ให้ติ๊กตรงนี้ Capture บุคคลที่สามอันนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไป อันนี้ก็คือเห็นไหมมันจะก็หน้าจอดำเพราะว่ามันจะ Capture เฉพาะ frame gen ของเรา ตอนนี้อย่าเพิ่งอัดนะครับ ต่อไปไปเช็คใน Lossless Scaling ก่อน ซึ่งแนะนำว่าอันนี้คือส่วนสำคัญนะครับ อันนี้ต้องเปิดไว้เลย แล้วก็อันที่เหลือถ้าเป็นไม่ได้ก็เปิดตามผมนะครับ มาหลังจากเนี้ยคือทุกอย่างพร้อมแล้ว ถ้าคุณพร้อมก็กดสเกลเลยครับ แล้วก็ไปเลือกเกมที่อยากสเกล แล้วก็หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายคือกลับไปยัง OBS ครับ แล้วก็เริ่มอัดหน้าจอได้เลยเห็นไหม OBS มันเริ่มเห็นภาพแล้ว พร้อมแล้วก็กดอัดได้เลย แล้วก็กลับไปที่เกมนะครับ แค่นี้เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่เห็น frame gen นี่ไงลื่นไหลเลย แค่นี้แหละ เราก็สามารถ cast เกมที่มี frame gen ได้แล้วนะครับ คือตอนนี้เสร็จแล้ว ทุกคนสามารถออกจากคลิปนี้ได้เลยพูดจริงนะ คือใครพอใจแค่นี้ก็คือทำได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคถัดไปเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการอัดแค่ frame gen คือถ้าเราออกไปหน้าอื่น มันจะไม่เห็นอะไรเลย เข้าใจใช่ไหม ดังนั้นไป เราจะไปวิธีต่อไปกันเลย ถ้าใครอยากทำมานะ ไปเริ่มกันเลย มานะครับ มาเริ่มที่หน้า OBS กันนะครับ เพิ่มเซตใหม่ตรงนี้ ไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่ม Display Capture อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าอ่านหน้าจอเราปกติเลยนะครับ ใครมีหลายหน้าจอก็ตั้งหน้าจอหลักสักหน้าจอหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็กดโอเค ตอนนี้แหละ เราก็จะได้ตัวอัดหน้าจอปกติแล้ว เห็นไหม ส่วนเราก็จะมีตัวอัดหน้าจอของ frame gen ตอนนี้มันดำเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้อัด ต่อมาเราจะมาตั้งปุ่มลัดกันนะครับ เพื่อเป็นการสลับหน้าจอไปมา นี่แล้วก็หาอันนี้ก็สกินสอง ก็คือเป็นปุ่มเป็นชื่อเป็นเซตหน้าจอหลัก แล้วก็ตั้งเป็น shift บวกแล้วกัน ผมจะตั้งแบบนี้ เพราะมันไม่น่าไปขัดกับเกมอะไรนะ มันคงไม่มีเกมอะไรใช้ ส่วนอันนี้ก็ Lossless ก็ shift ลบ อ่า ก็ค่อนข้างใกล้เคียงดีเลย กด Apply ไป กดโอเค มา เรามาลองเริ่มใช้ปุ่มกันเลย shift บวกก็คือ นี่สกินสอง shift ลบ ก็กลับไปที่เซตของ Lossless นี่เป็นไง ก็หมายความว่าหลังจากเนี้ย เราสามารถสลับหน้าจอไปมาได้ในการอ่านนะครับ มา งั้นเรามาเริ่มอ่านหน้าจอโดยลองใช้การสลับหน้าจอกัน ผมก็จะเริ่มกดบันทึกคลิปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะโชว์เนื้อหาคลิปว่าหลังจากนี้จะเป็นไง แต่นี้ก็คือเป็นลอง shift บวกก่อนหรือว่าเป็นหน้าจอปกติ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ในเกมที่เราเห็นก็คือ กระตุกวงเล็บพูดผิดไม่ใช่เกม ในคลิปว่ามันจะกระตุก แต่ตาที่เราเห็นนะมันจะลื่น เพราะความจริงมันเปิด frame gen อยู่ ดังนั้นมีสตินิดนึงนะครับ ให้พึงระลึกไว้ว่าเรากดอะไรอยู่ อ่า นี้ผมกด shift ลบ เห็นไหม frame gen น่าจะเข้ามาในคลิปแล้ว ก็ควรที่จะเห็นลื่นขึ้น แล้วก็เห็น frame gen ซ้ายบนหน้าจอ อันนี้ผมก็จะกด shift บวก เพื่อเป็นการสลับหน้าจอปกติ อันนี้ก็เป็นหน้าจอปกติ ห้าสิบ เฟรม เพราะผม ผมล็อก ห้าสิบ เฟรมนะครับ เพื่อให้เห็นความชัดเจนง่ายๆในคลิป แต่ว่าถ้าตาเราเห็นตอนนี้ก็คือเห็น frame gen อย่างเดียว ก็เตือนเสมอ มีสติเข้าไว้ วิธีนี้อาจจะอันตรายหน่อย เผื่อบางคนอัดหน้าจอแล้วเผลอไปกดหน้าจอปกติ โอ้โห อัดตั้งนาน สรุปเป็นแค่หน้าจอปกติ ไม่ได้ลื่นๆเลย โห จบเลยนะงั้นอ่ะ อ๋อ ซอมบี้ ซอมบี้เป็นไร อืม โอเค ก็เป็นไงทุกคน ก็เดี๋ยวผมออกเกมแล้วแล้วกัน เดี๋ยวผมโชว์ ถ้าเราออกเกมระหว่าง ระหว่างแบบ เราอยู่อัดหน้าจอ frame gen มันจะเป็นยังไง ค้าง เห็นไหม มันต้องค้าง เชื่อเลย จนกว่าเราจะกด shift บวกหรือเป็นหน้าจอปกติ ผมก็กด shift บวกเลยแล้วกัน <laughs> เป็นไงตัวเนี้ยทุกคนก็ควรเห็นหน้าจอปกติแล้ว แล้วก็คลิปนี้มี Easter egg นะครับ ผมขอเตือนไว้ก่อน ถ้าสังเกตเวลาตรงขวาล่างคลิปนะครับ จู่ๆมันก็มาดึกมาก เพราะว่าผมลืม ผมขอเตือนไว้เสมอนะ คือผมอัดไปแล้วแหละ แต่ผมเผลอ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นหน้าจอ lossless ถ้าว่ามันอัดหน้าจอปกติแล้วคือ หน้าจอมันกระตุก โอ้โห จบเลย แต่ว่าเดี๋ยวนะ ผมเพิ่งสังเกต frame gen ผมหน้าจอ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอคอนเป็นไรอ่ะ เอาเปลี่ยนแล้วก็ไม่ไม่ไม่หายด้วยเดี๋ยว refresh ก่อน เอาทุกคน frame gen ผมเป็นไรอ่ะ แต่ใช้ได้ปกตินะ <laughs> โอ้ไม่นะทุกคน งั้นผมไปแล้ว ต้องไป กู้ชีพก่อน frame gen หนีเที่ยวแล้ว บอกว่าขอลาพักร้อนก่อนนะ
What it is? O D D, what it is?